ดีค่ะ
อ่ะถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปไปก่อน อ่ะโอเคนะคะ อ่ะโอเคอ่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับรางวัลในงาน Japan Expo เป็นรางวัลอะไรเอ่ยอ่ะเราบอกแฟนๆ
สายสัมพันธ์นักแสดงหญิงค่ะฝ่ายหญิง
ใช่ ค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะรู้สึกว่ารางวัลนี้มันไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของลูกหมีซอนญ่าเนาะแต่ว่ามันดูยิ่งใหญ่มากคือมันเป็นรางวัลของคนไทยในวงการบันเทิงที่สร้างผลงานดีๆแล้วกันค่ะก็เลยบอกว่าจริงๆไม่ใช่แค่หมีกับซอนญ่าได้รับรางวัลนี้แฟนๆทุกคนที่ติดตามผลงานและคอยให้กำลังใจก็ถือว่าได้รับรางวัลนี้ไปพร้อมๆกับพวกเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกของพวกเราสองคนที่มีโอกาสได้เป็นหนึ่งในงานของ Japan Expo นะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ทำให้พวกเราสองคนแล้วก็ศิลปินนักแสดงทุกคนได้รับรางวัลนี้นะคะ
อันนี้ก็ถือว่ามีแบบแฟนๆญี่ปุ่นมาติดตามเราเยอะขึ้น
เฮ้ยใช่อะแบบว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเพราะว่าปกติก็มีจะมีฐานแฟนๆชาวจีนเนาะเป็นหลักแต่พอได้ยินว่ามีแฟนๆชาวญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะที่ลูกหมีซอนญ่าอยากไปมากๆคือแบบปกติเราคงไปเที่ยวแต่ว่ารอบเนี้ยอยากไปเจอแฟนๆอยากไปทำงานอยากไปเห็นอีกมุมหนึ่งของญี่ปุ่น
ใช่ใช่ อยากไปมาก ใช่ค่ะ ใช่ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ทำงานที่ญี่ปุ่น
อ้อนผู้จัดเลยค่ะ
ว่า
อยู่ตรงไหนเอ่
เอออ้อน
มี
ย
ผู้จัดเลยค่ะว่าเออ
บ้างมีบ้างมีแยบๆไปบ้างแล้ว
ปีนี้ลูกหมีซอนญ่า
เช็คคิวเข้ามาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ นอกจากจะ
ยิงมาได้เลย
ใช่ เราจะไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นกัน
อาริกาโต
อาริกาโตไอชเตรุ
อ่ะแล้วตอนนี้มีซีรีส์เรื่องใหม่
ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ถึงขั้นตอนไหน
โอ้ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำเลยค่ะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มแต่ก็ยังอีกยาวไกลเลย
อืม ใช่ค่ะ ประมาณ คิวที่สี่แล้วค่ะสี่พรุ่งนี้ก็ไปถ่ายต่อค่ะก็สนุกดีเป็นอะไรใหม่ๆทั้งเรื่องการถ่ายทำทั้งแนวซีรีส์ทั้งแนวเพลง ทุกสิ่งอย่าง character อะไรใดๆค่ะรู้สึกว่าเป็น challenge เหมือนกันค่ะชอบ
อ่ะแล้วเทียบกับเรื่องแรกที่เราเล่นนะคะมันมีความยากง่ายต่างกัน
เออมันก็ง่ายในแบบของมันด้วยความที่มันเป็น comedy เนาะคะแต่ว่ามันก็จะมีความยากในที่แบบพอมันเป็น comedy อะจังหวะสำคัญการเล่นให้มันแบบชึบกระชับ
กระชับ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
โบ๊ะบ้าเงี้ยสำคัญมากๆเลยแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็แปลกใหม่ดีจากเรื่องที่แล้วเพราะว่าเรื่องที่แล้วอาจจะต้องมานั่ง จำความเป็นศัพท์ธุรกิจเยอะ เรื่องนี้ก็แบบขำๆกันเลย
ใช่ ใช่เรื่องนี้ก็มีความใส่ความเป็นตัวเองเพิ่มเข้ามาช่วยให้ตัวละครมันสมบูรณ์ ค่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
แล้วลูกหมีมีฉายาว่าเฮียก้าวอันนี้ได้มาจากไหนเอ่ย
ได้มาจากในเรื่องคือเรามีลูกสมุนสมุนเรียกเราว่าเฮีย
เออ
คือเราสวยขนาดนี้แต่เรียกเราว่าเฮีย
ขนตาแน่นขนาดนี้เรียกว่าเฮีย
ใช่เพราะเป็นหนุ่มเสื้อปุ๋ยในเรื่องใส่เสื้อผ้า
จริงๆเขามีความเท่ด้วยใช่มีความเท่ลูกน้องเขาก็เลยเรียกว่าเฮียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วซอนญ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
เจ๊
หมายถึงว่าจิ๋วว่าเรียกซาว่าเจ๊แต่ซาเรียกหมีว่าอะไรใช่ไหมในเรื่องเรียกว่าคุณเกล้าค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บอาจจะเปลี่ยนสรรพนามแล้ว
เออ
สัก2-3 EP
อ่ะแล้วเรื่องชีวิตจริงอะคะเรียกแบบเรียกกันว่ายังไง
เรียกว่าเต็ง
มีฉายาปะมีฉายาปะ
เตงเต
เต็ง
เต
งซอน
หมีเต็ง
พี่ซอนหนูชอบเรียกพี่ซอนตอนหลัง
ใช่รู้สึกว่าตัวเองเป็นบางทีเราก็น้องบ้างพี่บ้างค่ะ
อยากให้แบบลองตั้งฉายาให้กันบ้างได้ไหมแบบเออเป็น
ตั้งสายเอา
AKA อะไรอย่างเงี้ยไว้เรียกกันสองคน
AKA เหรอ อาตามเรื่องเลยเจนกแก้ว
โอ้ยชีวิตจริงมันไม่ได้แต่งตัวแรงนะ
เออแต่ว่าชีวิตจริงเสียงแรงอยู่
โอ้ย งั้นจะให้หมีเป็นเฮียหมีแล้วกันนี่รู้สึกชอบดีเวลาหมีทำตัวเป็นเฮียนี่ชอบ ชอบมากเวลาเขาทำแบบ ความเท่เขาเบียวเขา ฮะ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้น
โอเคอะแล้วแบบ fan meet อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีอีกไหมมีแบบมีไปต่างประเทศอะไรไหม
อืมเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยค่ะจริงๆอ่ะเดือนนี้เป็นเดือนเดียวที่เราอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเดือนหน้าเราก็จะเดินทางไปเซี่ยงไฮ้ต่อค่ะไป fan meet ไปหาแฟนๆแล้วก็เมษาพฤษภาก็รอติดตาม
ของหนูเดือนนี้หนูยังไปอยู่
อ๋อใช่อ๋อใช่ชอบ เดือนเกิดเขาอันนี้ต้องให้เขา
ไปฉงชิ่งค่ะแล้วก็เดือนหน้าไปพร้อมพี่ซอน
ใช่ค่ะ ใช่
เซี่ยงไฮ้ค่ะมีเรื่อยๆเลย
เมษาพฤษภาไปจนถึงมิถุนายนก็จะเป็นแฟนคอนครั้งแรกของเราที่ประเทศไทยด้วยค่ะจัดที่ไอคอนสยาม
อ่า
ใช่
อ่าแล้วลูกหมีมีแฟนๆจัดงานวันเกิดให้
ใช่ค่ะเมื่อวานโอ้ยสนุกมาก
เป็นไงบ้าง มีเสียน้ำตาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีครบรสเลยค่ะตลกฮาซึ้งดราม่าคือแบบทุกคนดูแบบคือตอนแรกขำๆกันอยู่สักพักมีน้ำตากันอ้าวเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งครอบครัวจริงๆนะของ bestie ที่มาร่วมงานวันเกิดหมีเมื่อวานรู้สึกว่าทุกคนสนุกก็จริงแต่พอถึงเวลาฉากที่แบบมันซึ้งอะทุกคนก็อินไปกับเราเวลาเจอพี่ซ่อนขึ้นมา
ใช
happy birthday หมีเจอพี่สาวหมีที่ขึ้นมาทุกคนบอกว่าอันเนี้ยมันคือบรรยากาศที่แบบอบอุ่นมากแล้วแฟนๆก็อิน
จริงๆเราแบบเราเจอกันบ่อยเราอยู่กันทุก moment นะแต่ว่า moment การถือเค้กอะมันเป็นอีก moment หนึ่งที่แบบว่าเรารู้สึกว่า
เติบโตเนาะ
ใช่มันสำคัญมากๆเลยรู้สึกว่าเออเราโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเราได้โตไปกับหมีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แล้วของขวัญจากคนพิเศษล่ะคะ
ได้แล้วไม่บอกหรอก
เอ้ยแอบ
นี่ให้เมื่อวานตอนแรกจะให้วันแบบเขาเรียกว่าอะไรจะให้วันจริงเลยแต่ว่าวันจริงอ่ะกลัวว่าเราจะวุ่นวายกับการถ่ายทำแล้วก็แบบ
อืม
ไม่รู้ว่ามีเวลาแบบจะให้หมีไหมอะไรเงี้ยก็เลยให้เมื่อวานไปเลย
ค่ะ
เอาแล้ววาเลนไทน์ล่ะเออเพิ่งผ่านวัน
วาเลนไทน์เฮ้ย
เกิดไปแล้ววาเลนไทน์ล่ะ
หนู
วาเลนไทน์ไม่อยู่หมีไปจีนอ่ะ
หนู เออหนูอาจจะต้องมาฉลองกับเขาย้อนหลังเพราะว่าหนูอยู่ จีนแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาไปดินเนอร์ไปดินเนอร์
ใช่นี่นะกันแล้วเดี๋ยวจะไปกินโอมากาเสะ
ก็คือแฟนๆรอติดตามตามโซเชียลได้เลย
ใช่
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้เห็นอะไรหวานๆแน่นอนวาเลนไทน์
คอนเทนต์ก็มีเตรียมแล้วเรียบร้อยถ่ายคอนเทนต์เตรียมไว้เพราะว่าหนึ่งเดือนนี้เรามีว่างแค่วันเดียวเราไปทำงานเราไปถ่ายคอนเทนต์มาให้แฟนๆรอติดตามกันเลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายแบบอยากให้ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่แบบว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเนาะแบบได้รางวัลตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบ support เรา
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆ bestie ทุกคนเลยค่ะที่ไม่ว่าจะคนที่อยู่ตั้งแต่วันแรกเนาะแล้วก็
ใช่ใช่
คนที่เพิ่งเข้ามาอาจจะเป็นเมื่อวานด้วยซ้ำหมีดีใจมากๆซอนดีใจมากๆที่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทุกรางวัลที่ได้มาไม่ว่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่อะ
ใช่ค่ะ
คือหมีพูดเลยว่าแฟนๆก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนใหญ่มากๆที่ทำให้พวกหนูได้รับรางวัลทุกรางวัลเลยค่ะ
ใช่
ขอให้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆเลยค่ะ
ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรแฟนๆ bestie เป็นกำลังใจที่ทำให้ลูกหมีซาร่ารู้ว่าแบบความฝันของลูกหมีซาร่ามีคนรอดูแล้วก็มีคนรอ support อยู่แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนที่พี่เอสพี่ชอตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เชฟ291ที่ให้โอกาสลูกหมีซาร่าได้มีซีรีส์หลายๆเรื่องหลายๆเพลงหลายๆแนวแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยจริงๆก็เห็นกันมาตั้งแต่แบบถ้าลูกหมีเป็นแบบโอ้ยเป็น rookie ของ Change อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องใหม่ของลูกหมีซาร่าแล้วก็ผลงานในอนาคตของพวกเราสองคนด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป